สวัสดีครับพิกุลทอง ดั้มซิ่งนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะมาวิ่งเที่ยวแรกนะครับลงที่บ้านรุนนะครับ อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ หลังจาก ไหว้แม่ย่านางเสร็จก็ออกมาวิ่งนะครับเที่ยวแรกนะครับของงาน หยุดไปสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่า รถไปทำปากบ่อนะครับ ทีนี้ก็กำลังตักใส่ซีรีห้านะครับของทีมงานชัยรุ่งเรืองครับ เป็นทีมงานของ เมื่อก่อนจะเป็นทีมงานชัยประเสริฐแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นชัยรุ่งเรืองนะครับ เป็นที่ลอกนานะครับของบ้านรุนนะครับ วันนี้มาสี่คันนะครับวิ่งไม่ไกลนะครับวิ่งใกล้ๆนะครับ มาเก็บงานอยู่ประมาณห้าหกสิบเที่ยวนะครับ คงจะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับพักเที่ยงอยู่ น่าจะถึง ตกตอนเย็นก็น่าจะเสร็จพอดีนะครับประมาณห้าห้าสิบกว่าเที่ยว ตอนนี้ก็สมอเงินของเสี่ยบุ๋มนะครับ บุ๋มบิ๋มดินด่วนนะครับ ต่อคิวตักนะครับของบุ๋มบิ๋มดินด่วนครับ ตอนนี้แมคโครก็กำลัง ตั้งลำตักใส่ของรถ เสี่ยบุ๋มนะครับบุ๋มบิ๋มดินด่วนนะครับ ของทีมงานชัยรุ่งเรืองนะครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตาม เพจของพิกุลทอง ดั้มซิ่งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ